สวัสดีครับ วันนี้ไอเอลมีอะไรมาอวดครับผม
CryBaby อันเก่าที่แกะไปแล้ว
CryBaby เอ้ย CryBaby ถ้าที่แกะไปแล้วนี
หนูขอแกะอันนี้เองหน่อยได้ไหม
่
ไม่ได้
ได้ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน
หนูเป็นเจ้าของ
โอเคเดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน
ไม่ได้
แต่ตัวนี้เราแกะแล้วเราได้เป็นมันชื่อว่าอะไรเอล เดี๋ยวตัวนี้ชื่ออะไรครับ เอามาอ่านดูหน่อย เนี่ยเจอการ์ดละ มันชื่อว่า Bedtime
มาทำ bubble
Bubble นี่นะครับ
มาทำ bubble ข้างหลังมีตุ๊กตาตัวหนึ่งด้วย
เป็นยังไงเด็ก นอนอยู่ นะครับ นี่คือ นอนอยู่นะครับ
กล่องนี้ต้องให้หนูแต่หนูเป็นเจ้าของ
โอเค ต่อมานะครับ เราจะแกะกล่องที่ได้มาวันนี้นะครับ ใครให้มา
คือเคโกะ
ให้มาเพราะว่าอะไร
เล่นเปียโน
เล่นเปียโนเก่ง
คอนเสิร์ต
ที่ไหนไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนมา
คิดตันเรียนที่คิดตันด้วยนะ
พิต้านะครับนี่ครับ ไอเอลเขาไป เล่นเปียโนมานะครับ เราเขาได้ รางวัลจากคุณครูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรครับ เอาเอลแกะเลย กล่องเหมือนกันด้วย จะได้สีเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้ว หนูอยากได้อันนี้อ่ะไอ้ไม่ได้ชอบอันนี้
น่าจะใช่นะ
แกะให้ดูนะครับ ตอนนี้เอลกำลังแกะให้ดูนะครับ
เอ้ขออันนี้ ไม่ได้ไม่ให้
อ้าวเร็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 วแกะดูแล้วเพื่อนๆรอดูอยู่เร็ว
เขาไม่ให้ขายเบบี้เลย ไม่ให้
แกะมาแล้วครับ ขอดูการ์ดหน่อยครับ
อยากได้สมุด
ขอดูการ์ดหน่อยครับ แมว
ก็
<laughs> ทำไมได้ตัวเดิมเลยอ่ะ โอ้ ได้ตัวเดียวกันเลย แบ่งพี่เอเฟลได้ไหม
ไม่ได้
แกะครับแกะครับแกะก่อน
หนูไม่ให้
แกะก่อนแกะก่อน
หนูไม่ให้ต้องเป็นของหนู
งั้นตัวนี้เป็นของไอเอลส่วนตัวนี้ให้พี่ได้ไหม
ไม่ได้
แบ่งกันไง
ไม่ได้
นี่ของแม่นะ เราต้องแบ่งปันโอเคไหม อันนี้ให้ไอเฟลไป
แม่แต่หนูเป็นคนเลือกนะพ่อ
ไอเฟลตัวนี้เป็นลูกนะไอเฟลไป ให้เฟล
ไม่ได้
ให้เฟลตัวนี้ให้เฟลตัวนี้เฟลขอโชว์หน่อยโชว์หน่อย ขอดูหน่อย นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ โอเค ไหนคนนี้ CryBaby ขอดูหน่อยขอดูหน่อย แกะมาแล้วนะครับ มาครับสองตัวนะครับ นี่
เอาจะเอา
ขอดูหน่อยถ้ามาเรียงกันมันสวยไหม
ไม่เอาจะเอา
นี่ อย่าเพิ่งเอาสีรวมมาให้เพื่อนดูก่อนเร็ว ให้เพื่อนๆเขาดูก่อนเร็ว ไหนมันชนกันที่ให้มันแบบอยู่ใกล้กันเนี่ย
ไม่มีวันให้ค่ะ
โอ้โหจะไปใจร้ายจังนี่นะครับ เอานี่ด้วยเอากราฟอยู่ข้างหลัง นี่อันนี้คือตกลงมันชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ อ่านชื่อพ่อดูหน่อยแล้วชื่ออะไร เบสอะไรนะ
Bedtime Bubble
Bedtime Bubble นะครับ นี่ ขนาดเท่าไหร่
Bedtime Bubble
ขนาดเท่าไหร่
ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นแบบที่10นะครับ1 1:12สัดส่วน1:12นี่1:12นี่นะครับ ในนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
12ตัวแล้วตัว secret เป็นยังไง
1 12
12แล้วก็มีตัวที่13เป็นตัว secret ซึ่งเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ครับ
ไม่
เนาะ
secret 144
เนี่ยตัว secret มันจะใหญ่กว่า
144
ใช่ที่ไหนล่ะ แต่มันบอกว่าอะไร
144
พอดูบ้างสิ มันบอกว่า อ๋อหนึ่ง
144
1:14.4โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว เดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวเราค่อยมาแกะให้เพื่อนๆดูใหม่ อันนี้นะครับ คือ CryBaby นะครับ The อะไรเนี่ย The Powerpuff Girl CryBaby นะครับในนี้มี12แบบกับแบบที่13เป็นแบบ Secret นะครับ แต่เราได้ซ้ำกันเฉยเลยเนาะ โอ้ได้ซ้ำกันได้ไงเนี่ย วันนี้ลาไปกันแล้วครับกับ CryBaby 2ตัว บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายด้วยคนนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย